การกีฬาแห่งประเทศไทยลงนามสนับสนุนนักสอยคิวเยาวชนเก็บตัวฝึกซ้อมและแข่งขันที่ประเทศอังกฤษครับ ดร.ก้องศักดิ์ ยอดมณีผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยเป็นประธานในการแถลงข่าวโครงการค่ายส่งเสริมพัฒนาศักยภาพนักกีฬาบิลเลียดอาชีพเยาวชนไทยไปต่างประเทศประจำปี 2567 โดยมีนายสุนทรจารุมนนายกสมาคมกีฬาบิลเลียดแห่งประเทศไทยนายชูศักดิ์เพชรมาลัยกุลผู้อำนวยการ Q House Academy ประเทศอังกฤษร่วมในงานครับกกท.สมาคมกีฬาบิลเลียดและ Q House Academy ได้ตกลงทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือด้านการพัฒนากีฬาสนุกเกอร์เยาวชนไทยเพื่อส่งเสริมและพัฒนานักกีฬาสนุกเกอร์ร่วมกันต่อไปในอนาคตเพื่อการแข่งขันรายการสนุกเกอร์อาชีพโลกโดยนำนักสนุกเกอร์ไทยที่มีศักยภาพเดินทางไปเก็บตัวฝึกซ้อมรวมไปถึงการอำนวยความสะดวกในด้านต่างๆระหว่างในช่วงที่นักกีฬาเก็บตัวฝึกซ้อมที่ Q House Snooker Academy ประเทศอังกฤษเพื่อสร้างนักสอยคิวที่สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยได้อย่างมากมายในอนาคตต่อไปครับนักกีฬาจะได้รับการฝึกสอนด้วยมาตรฐานขั้นสูงยึดหลักสูตรที่นักกีฬาระดับโลกใช้ในการฝึกซ้อมรวมทั้งการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้และทักษะของนักกีฬาสนุกเกอร์พร้อมทั้งศึกษาดูงานเพื่อเยี่ยมชมสถานที่ฝึกซ้อม กีฬาสนุกเกอร์ระดับโลกและที่พักซึ่งสมาคมกีฬาบิลเลียดแห่งประเทศไทยได้คัดเลือกนักสนุกเกอร์เยาวชนในอะคาเดมี่จำนวน 4 คนพร้อมผู้ฝึกสอนเดินทางไปฝึกซ้อมที่ Q House เป็นเวลา 1 เดือนระหว่างวันที่ 17 เมษายนนะครับถึง 16 พฤษภาคมโดยมีมิสเตอร์ไมค์ดันเป็นผู้อำนวยการของ World Snooker เป็นผู้ฝึกสอนได้รับการรับรองจากสหพันธ์บิลเลียดและสนุกเกอร์อาชีพโลกมาทำการสอนอย่างเข้มข้นด้วยนักกีฬาทั้ง 4 คนก็ประกอบด้วยธิติพงษ์จุลศักดิ์ภาสกรสิทธิไกรบุญพิทักษ์โหลทองนรินทร์ตาสุรินทร์และผู้ฝึกสอน2คนนะครับก็คือแจ็คสระบุรีหรือว่าเดชวัฒน์พุ่มแจ้งอดีตนักสนุกเกอร์อาชีพโลกนะครับและภัคพงศ์ภูธราศิวะจุมพลนะครับ